เป็นจั่งใดแหน่เมื่อวาน
อืมมื้อวานก็ดีขึ้นอยู่จ้ะ บัดนี้เป่าทางหลังน่ะมันเสียนว้าบไปเลย แต่ว่าบัดนี้ขานี่สิเหลืออยู่ ขานี่สิอั่นเซาปวดทางในแหม
อืม
เห็นบ่นี่มันสิเซาปวดทางในนี่มันเหลือเหลือข้างจั่งซี้ล่ะ
อืม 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 เซาปวดแล้ว
ไคแหน่แล้วดีขึ้น แม่ว่าต้องมาซ้ำ
อืม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามาให้มาครบสามมื้อ อาจารย์เลาว่าให้มาครบสามมื้อหนูก็เลยมา
อืม
แม่มาสองมื้อแล้วเดะ นั่นล่ะ
อืม
มันก็ปวดก็ไปหาหมอ ก็เซามาก็เป็นคราวเดียวก็เป็นอีก
อืม อืม เพิ่นบอกว่าเป็นหยัง
ฮะหมอน่ะ
หมอบอก
บ่ได้บอกจ้าไปฮอดก็ขึ้นเตียง เพิ่นก็เช็กเช็กเช็กเบิ่งก็ขึ้นเตียงเลยขึ้นเตียงฉีดยา
อืม
ก็เอาค่ายาก็กลับบ้าน เอายาแล้วก็กลับบ้าน บ่ได้เอกซเรย์บ่ได้หยังนอกจากเราสิเอกซเรย์เอง เพราะว่าไปอั่น ไปคลินิกเนาะจ้าบ่ได้ไปโรงบาลโรงบาลก็บ่ได้ตรวจบ่ได้กินยาอิหยังเดะเอาแต่พาราให้ ยามปวด อืมมันเป็นอั่นเย็นวาบทางหลังพู้นน่ะ
อืม
เข้าไปฮอดทางในลึกลึกพู้นน่ะ
อืม
ก็บ่รู้กันว่ามันเป็นเพราะหยัง <laughs> แต่ว่ายามเลาเป่ามันสิเย็น ก็เลยอยากมาลองซ้ำอีก
อืม
ว่าถ้าเป่าสามมื้อแล้วสิไคแหน่บ่ เขาเจ้าว่าลางห่ามันดีขึ้น
อืม แล้วอ่ามื้อแรกวันแรกนี่คิดว่าจักเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่
โอ้หนูก็บ่รู้กันเด้อบัดนี้
ไคแน่
เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้มันเจ็บข้างนี้อยู่
อืม
เนี่ย แต่ว่าข้างนี้เซา
อ๋อ
เมื่อวานนี้อาจารย์เป่าแต่ข้างนี้เดะ
อืม
มื้อนี้สิให้เพิ่นนั่นเป่าหม้องนี้อยู่
อ๋อ
แม่นจ้า ตามมาได้มื้อนี้
คิดว่า ว่าที่ว่าคนป่วยหลาย
โอ้ยหลายอีหลีจ้าหลายตะขา
บัดนี้ป่วยหลาย ไปโรงพยาบาลแต่ละเที่ยวได้แต่ค่าน้ำมูกน้ำมันได้แต่ยาได้แต่หยัง
กินแต่ยาเป็นหอบ
อันนี้เพิ่นบ่ได้เรียกร้องค่าคงค่าค่าหยังก็แล้วแต่เฮาสิศรัทธาแหม
ศรัทธาใส่
เออมันก็แค่นั้น
ไอ้เจว่าไปไปไปเลยไปถ่ายอยู่หันละไปหันละเดี๋ยวเพิ่นหมอเพิ่นไปเดี๋ยวนี้ละเพิ่นนะว่า
บางนึงลูกลูกน้องไอ้ลูกไส้อยู่บ้านไผ่อ่ะตกตึกสองชั้น
นู่นไง ข้างหลัง
มีตรงนี้
อืม
ตกตึกสองชั้นมา แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆเติบล้มทับอีกแอวเดี้ยงอีก ขาซ้ายนี่ปวด ว่านี่ย่างบ่ได้ ย่างเขาให้พุ่นเกือบตายแต่ว่าย่างให้พุ่น พอไปเป่าแล้วพวกนี้ขาซ้ายนี่หายหายปวด แต่มันเดี๋ยวนี้มัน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 มาเกี้ยงแอลนี่ตัวนี้แอลนี่มันเป็นกระโดนนั่นแหละ มันอาจจะหนัก
โอ้ยส่วงให้เขาหน่อยเนี่ยมันจะเป็น
แอล เนี่ย